สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ มาพบกับช่อง tasoundrevo นะครับ เมื่อกี้นึกประเด็นออก ตอนนี้นึกประเด็นไม่ออก เออ นะครับ อ่า ตอนนี้มีคนถามเรื่องแบตเตอรี่ ผมก็ได้แนะนำไปแล้วแหละนะครับ แนะนำโดยที่ผมเป็นคนใช้เอง ผู้ใช้เอง แล้วก็ อ่า ให้ทุกท่านกลับไปย้อนดูคลิปแบตเตอรี่แล้วกันนะครับ ว่าแบตเตอรี่ตัวไหนจะดีกว่ากันนะครับ เพราะว่าไปดูตัวที่ผมรีวิวว่า อ่า เมื่อรถจะถึงเจ็ดปีอ่ะ ต้องอะไรบ้างครับ รู้สึกเป็นยังไง บางคนคอมเมนต์ว่าเสียงมันดัง อยู่หน้ากล้องอะเนาะ อันนี้ผม ผมก็ขอย้อนเท้าความนิดนึงนะครับ คลิปนี้อาจจะมาแบบสั้นๆ ไม่ได้มายาวๆนะครับ เนื่องจากนึกไม่ออกจริงๆนะครับ ไม่ค่อยได้พักผ่อนด้วยนะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมาต่างจังหวัดทุกครั้ง ผมก็จะมีอัดคลิปใช่ไหมครับ ผมก็จะอัดคลิปไว้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบาง บางครั้งผมก็วิ่งยาวๆมาอย่างเงี้ย วิ่งเพลินๆเพลินๆเพลินๆยาวๆมาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ไม่ได้สนใจที่จะได้อัดคลิปนะครับ ก็จะมีบางช่วงบ้างที่ได้อัดคลิปนะขับรถไปด้วยอัดคลิปไปด้วย มันก็จะเป็นสไตล์ผมนี่แหละ ผมจะไม่ทำเหมือนช่องอื่นนะครับ รีวิวรถใหม่อะไรอย่างงี้ไม่เอานะครับ รีวิวรถใหม่มานั่งรีวิวมันก็คือคนมันก็ดูเบื่อ มันต้องดูแบบ เออ เขาคลิปซ่อมคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีอยู่คลิปหนึ่งครับที่เราเคยพูดนะครับ เรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ซึ่งในกลุ่มขับเขาก็ถามกันเยอะ ว่าเออปีเออเครื่อง สองพันสี่ ปี สองพัน เท่านั้นเท่านี้ ไปอัด อ่าด้านน้าขับได้กี่กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งมันเป็นโจทย์ที่ผมพูดอยู่ได้อยู่คำหนึ่งว่าอ่ะเป็นโจทย์ที่บอกกันตรงๆว่าใช้คำว่าแล้วแต่คุณ คือคุณจะขับมาเท่าไหร่มาเรื่องของคุณ บางคนขับ ร้อยสิบ บางคนขับ ร้อยยี่ บางคนขับ ร้อยสาม บางคนขับ ร้อยสี่ บางคนขับ ร้อยหก คือมันตอบไม่ได้ แต่ถ้าเอาแบบยืนพื้น standard จริงๆอะนะ Revo Revo ยกสูงจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดห้าสาม กิโลเมตรต่อลิตร โดยประมาณนั่นคือตัวเลขที่เขาได้กัน แต่ตัวเลขที่ผมได้กลับกลายเป็นว่าผมไม่เคยได้ สิบสามจุดห้า เลย ผมเลยครับ ผมได้ สิบหก บ้าง สิบห้า บ้างนะครับ ช่วงที่ยังไม่เติม BlueTEC Boost ยังไม่เติมอะไร ยังได้ สิบห้า อยู่ประมาณนั้น พยายามทำตัวเลข สิบหก ก็ทำได้ยากมาก ยกเว้นตอนที่ เอ่อ ไปเติมเช อ่า คา อ่า เชล อ่า Caltex นะครับ ไม่ใช่ Caltex อ่า ปั๊ม Esso ที่ผมเคยได้ตัวเลขสูงสุดคือเพราะว่าผมรีวิวไปแล้วว่า ถ้าสูตรน้ำมัน Esso มันยังอยู่นะ มันจะเป็นสูตรที่แบบ โอเคมาก นะครับ สูตรที่โอเคมากแล้วก็เป็นสูตรที่ จบสุดแล้วอะในบรรดาน้ำมันพรีเมียมของเขา ซึ่งหลายๆคนบอกว่าเออเขาบอกว่า Esso ดีสุดผมไม่เชื่อ ทีนี้ผมได้พิสูจน์เอง ผมได้ทดลองเองกลับกลายเป็นว่าผมชอบ แบรนด์ Esso มาก ทำให้ผมแบบว่าถ้าเป็นไปได้นะหาเติมปั๊ม Esso ดีกว่า นะครับเติมปั๊ม Esso ดีกว่า ดีกว่าเติมปั๊มบางจากเติมน้ำอะไรเงี้ยซึ่ง เออบางจากถามว่าดีไหมน้ำมันผมว่าใกล้เคียงกันแหละใกล้ๆเคียงกับปั๊ม เอ่อบะ พี ที ใกล้ๆเคียงกันอะเอออัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงพอๆกัน ซึ่งถ้าดูจากหลายๆส่วนเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมรรถนะรถเนี่ยตอนนี้รถของคุณนี่พร้อมหรือยัง ถ้ารถมันยังไม่พร้อมนะต่อให้คุณขับมาดีเลี้ยงดีแค่ไหนอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงก็ห่วยแตกเหมือนเดิม นะครับซึ่งผมเองผมก็ ลองมาทุกอย่างนะครับลองมาทุกแบบลองทุกน้ำมันทุกยี่ห้อยกเว้นไอ้ปั๊มซัตโก้ซัตโก้ผมไม่เคย ไม่เคยลองเติมว่าเป็นยังไงแต่พ่อบอกว่าเติมแล้วดีวิ่งดีนะซัตโก้ นะครับ แกอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแกก็บอกจัดโก้จัดโก้อย่างเดียว นะครับแล้วก็ไม่ได้เต็มหนีเพราะว่า พ่อผมแกก็ไม่ได้เรียนสูงนะ ไม่ได้เรียนสูงมากแต่ผมดันเรียนสูงกว่าพ่อก็เป็นเรื่องปกติครับสำหรับคนเป็นลูก นะครับ เออเป็นคนทดลองเองอะไรเองทุกอย่างก็เลยรู้สึกว่าเออปั๊มน้ำมันที่ผมไว้ใจและเชื่อใจที่สุดผมว่าปั๊ม Caltex เชื่อใจที่สุดเอ่อหลายๆคนก็จะไปปั๊มเชลปั๊มอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ ผมกลับมองว่าปั๊มเชลอ่ะถ้าเป็นน้ำมันสูตรธรรมดาของเขาอ่ะวิ่งดีกว่าสูตรพรีเมียม มาก เออวิ่งดีกว่าสูตรพรีเมียมไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรหรือเป็นที่รถผมหรืออะไรอย่างเงี้ย นะครับปกติถ้าเป็นสูตรของ Caltex เนี่ยมันยังจะคือกับตาอัตรากำลังมันมันค่อนข้างที่จะดีอันนี้คือผมเป็นผู้ใช้เองนะครับผมก็ลองลองนอกใจไปใช้แบรนด์อื่นบ้างอะไรบ้างเงี้ยก็ไม่ได้ผล มันรู้สึกว่าเขาบอกว่าเติมเชลพรีเมียมแล้วมันจะดีขึ้นนู่นนี่มาใหม่ เฮ้ยเชลพรีเมียมเป็นเชลวีพาวเวอร์เออชื่อของเขาอะเชลวีพาวเวอร์ ผมก็ไม่เคยได้ทดลองผมก็ทดลองใช้อยู่ครั้งเดียวหลังจากนั้นผมเลิกครับเพราะว่ารู้สึกว่า มันก็ไม่ได้ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นทำให้รู้สึกว่ารถมันเปลืองมากกว่าเดิมหรือเป็นที่หลายๆส่วนหรือเปล่าในรถผมอันนี้คือคือผมไม่มีโอกาสได้ทดลองเพราะว่าตอนนี้พรีเมียมของเจ้าเชลแพงมาก สี่สิบเก้า บาทเกือบ ห้าสิบ บาทแล้วว่ามันแพงเกินมันไม่ไหว แต่ถ้าเป็นอย่างเออ Caltex ยังพอจับต้องได้แต่ปตทจะถูกกว่าเพื่อนหน่อย <laughs> ปตทก็จะถูกลงมา เพราะว่า Caltex กับบางจากราคาใกล้เคียงกันมากก็ไม่ใช่ใกล้เคียงกันคือเหมือนกันเลยราคามันอะนะครับ ราคามันจะอิงเหมือนกันหมดยกเว้นปั๊มเชล ปั๊มเชลนี่คือจะไม่รู้จะขายแพงไปไหน แพงจัดประหลัดบอก ไม่ใช่แพงแพงสออะดอนะครับ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าพูดแบบหยาบๆก็ประมาณนั้นแหละคำนั้นนะครับ ก็คงไม่ไม่พูดออกอากาศหรอกนะครับ ก็สะกดให้ฟังแล้วเฉอะแล้วก็ทุกท่านก็ไปอ่านเอาเองนะครับ ผมก็ลองทดลองมาหลายส่วนนะครับ พยายามหาตัวเลขที่ดีที่สุด ตอนนั้นก็ได้สิบ สิบห้าจุดห้า สิบ ก็คือพยายามจะทำให้ตัวได้ตัวเลข สิบหก ไม่ได้ พยายามแล้วไม่ได้ครับ ก็ทำก็ขับไปเรื่อยๆ พยายามขับ ถ้าถ้าทำ ถ้าทำ ถ้ารีโวทำจริงๆนะ ตัว ถ้าขับความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วอยู่ที่เกียร์ เกียร์หก อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจะดีมาก แต่รถจะอืด จะได้อยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าได้อยู่นะ ได้อยู่ ไม่ใช่ว่ามันไม่ได้นะครับ ผนวกกับอัตรา อัตราเร่งอะไรต่างๆ มันก็จะอยู่ประมาณนั้น ทั้งๆที่เราขับหลายหมวดนะ Power Mode ก็ขับ อ่า Eco Mode ก็ขับ ขับทุก ขับทุกโหมดจริงๆนะครับ ก็ลองมาทุกโหมด แต่ส่วนใหญ่ผมก็จะยืนพื้น Eco แต่ว่าก็คือเวลาเราเร่งแซงอ่ะ เรากดมิด มิดมากกว่าคันเร่งปกติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมเองผมก็มอง มองอีกมุมหนึ่งว่า เออ เราควรที่จะ อ่า หาตัวช่วยนะ ก็เลยอย่างที่ผมบอกครับ ผมลองศึกษา แล้วผมทดลองเองอะไรเอง ผมทำคลิปให้หมดแล้ว แต่บางคนก็มองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ แต่ถ้าคุณลองมาเป็นสาระจริงๆอ่ะ คุณจะเข้าใจว่าไอ้ของพวกเนี้ยมันคือของที่จำเป็นจะต้องมีติดรถ เหมือนเรากินอาหารเสริมประมาณนั้นนะครับ เหมือนบางคนใส่หัวเชื้อใส่อะไรอย่างเงี้ย เออ ผมก็ลองดูนะว่า เออ รถมันจะดีขึ้นไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ของลองตรงของแต่งลองใส่มาหมดแล้ว บางคนบอกว่าสุดท้ายมาก็สู้ของเดิมไม่ได้ของเดิมดีกว่า มันก็ดีครับ แต่ช่วง ช่วงที่รถยัง มันยังเป็นป้ายแดงอ่ะ ของเดิมดีสุด บอกเลยหลังจากนั้นมาทำไมบางคนถ้าบอกว่าของเดิมดีจริง ทำไมบางคนต้องเอาไปแต่งเอาไปจูนเอาไปรีแมป มันเป็นซะอย่างนั้นนะครับ บางคนบอกว่าไอ้ไปเพิ่มแรงม้าแรงบิด แต่ถ้าคุณไล่ไล่รถเองเป็นอะไล่แบบ เข้าใจระบบมันอะเข้าใจระบบของรถนะจะรู้สึกได้ว่า รถมันก็ คุณต้องหาจุดจุดอ่อนของมันให้เจอ รถแต่ละรุ่นจะมีจุดอ่อนซึ่งมันจะมีจุดอ่อนแต่ละจุดไม่เหมือนกัน อย่างโตโยต้าส่วนใหญ่ก็ หลักๆก็จะเป็นอะไรนะ หลักๆก็จะเป็นว่าบูทมันน้อยเพราะว่ามันเซตเทอร์โบมาลูกมันเล็กไงก็ทีนี้การแรงการเซตแรงมาแรงบิดมามันก็อยู่ในช่วงที่แบบ ช่วงต้นมันจะดีมากกลางๆมันพอไหลปุ๊บแต่พอไปปลายอ่ะ มันไม่ค่อยมีกำลังดึงถ้าเป็น Revo มันจะเป็นอย่างนั้นในพวกเทอร์โบเล็กจะเป็นลักษณะแบบนี้หมด นะครับแต่ถ้าเป็นพวกเทอร์โบประมาณ boost เยอะๆหน่อยนะครับเท่าที่ผมไปอ่านดูนะ Revo ห้า Revo เดิมๆอ่ะคันนี้ผมตีให้ประมาณสิบแปด สิบแปดเกือบยี่สิบปอนด์ประมาณนี้แหละกำลังสวยแล้วไม่ต้องอะไรมากมายแค่นี้ก็ไม่รู้จะดึงยังไงแล้ว นะครับสำหรับ Revo เอง เออแค่นี้ก็พอแล้วครับไม่ต้องอะไรเยอะ นะแล้วก็น้ำมันก็เลือกใช้น้ำมันที่มันดีๆไม่ใช่น้ำมันพืชนะตามมรกตไม่ใช่นะองุ่นก็ไม่ใช่ นะครับเลือกใช้น้ำมันที่แบบ ทำให้รถนั้น ได้รับประสิทธิภาพที่ดี นะครับแล้วก็ เราก็ต้องมองหลายๆส่วนเนาะ อย่างผมผมก็ไม่สามารถไปแนะนำใครได้หรอกยกเว้นผมใช้เองแล้วผมทดลองเองลองมาแล้วติดใจยังไงอธิบายให้คนอื่นเขาฟัง นะครับ หลายๆคนถามเนาะเอาทีนี้ก็กลายเป็นว่าน้ำมันตัวไหนดีที่สุดเท่าที่ผมเคยพูดในหลายๆคลิปมาแล้วแหละ นะครับว่าน้ำมันตัวนั้นตัวนี้ดีที่สุดก็ลองไปทดลองใช้แล้วกันเดี๋ยวคุณก็จะเข้าใจเอง นะครับและสูตรผสมของผมนี่ผมก็จะผสมให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเป็นเป็นการผสมของผมเองนะผมก็กะเอาตามสูตรนั่นแหละนะครับมีพรีเมียมสักสี่ลิตรหรือห้าลิตรประมาณนั้นน่ะ นะครับสี่ลิตรถึงห้าลิตรโดยประมาณถ้ามีอยู่ประมาณนั้นก็ทำให้รู้สึกว่ารถมันมีอัตราเร่งที่ดีขึ้นช่วยอัตราเร่งที่ดีขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ทีนี้ผมใช้ตัวช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือครับอ่า บูเทคบูสซึ่ง บูเทคบูสนั้นผมก็ได้ลองเปิดใจใช้ ผมมีอยู่ขวดที่สามอยู่อยู่ในแคปนี้แหละนะครับขวดที่สามขวดนี้ยังไม่เปิดใช้ขวดเก่าขวดที่สองก็มาถือว่าดีนะครับผมยอมเสียเงินเกือบพันเพื่อจะให้รถนั้นสามารถวิ่งได้ดีสามารถมีกำลังได้ดีลงทุนกับมันนิดนึงทำให้รถเรานั้นสามารถวิ่งระยะทางไกลได้ดีเครื่องยนต์สะอาดเหมือนดีท็อกเครื่องยนต์ไปในตัว นะครับอันนี้ก็ลองทดลองใช้ดูเพราะว่าผมลองใช้หัวเชื้อมาหลายเจ้าแล้วอย่างเช่นเอ่อของ พี ที อย่าใช้นะ ขอพูดจริงๆ พี ที อย่าใช้ใครที่เห็นด้วยเหมือนผมก็ คอมเมนต์มาแล้วกัน พี ที เหมือนเติมอะไรเหมือนเติมเหมือนเติมน้ำมันปกติอ่ะ ก็ไม่ได้ช่วยทำให้อัตราเร่งมันดีขึ้น แต่บางคนก็ผมไม่รู้นะสำหรับผมผมมองว่ามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะเราลองแลกมาแล้วนะครับเราลองแลกมานะครับลองแลกมาแล้วรู้สึกว่า เออ ลองใช้มันก็ไม่โอเคนะหรือของบางจากบางจากบางคนบอกว่าวิ่งดีอ่ะคันเร่งเบา อ่ะสามารถล้างหัวฉีดได้ด้วยอันนี้ผมไม่เคยลองใช้ผมพูดจริงๆนะผมไม่เคยลองใช้ นะครับเพราะว่าพอผมไม่มองพวกนั้นแล้วปุ๊บ เคยใช้อยู่ตอนหนึ่งก็คือ เอส ที พี ครับ เอส ที พี ก็เป็นตัวที่ บอกตรงๆนะ เอส ที พี ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมเคยทดลองใช้มาก่อนแล้ววิ่งดี ตัว เอส ที พี อ่ะ เคยใช้แต่เป็นรถรุ่นเก่าแล้วรถตั้งแต่สมัยเชฟโรเลตตาสองชั้นผมใช้คำนี้แล้วกันนะเชฟโรเลตตาสองชั้นหรือถ้าเป็น D-Max ก็เป็น D-Max ประมาณ Gold Series หรือ Platinum ประมาณนั้นแต่เอ้ยไม่ใช่ Platinum Platinum มันจะเป็นตาตาอันนี้แล้วใช่ไหมแต่ถ้าเป็นอ่า Gold Series มันจะเป็นอ่า Gold Series มันก็จะเป็นตาแบบนั้นแล้วแต่ว่าเวลาเราเรียกอ่ะถ้ายังเป็นเชฟก็เชฟตาสองชั้นเพราะว่ามันมีไฟอยู่สองสองจุดบนและล่าง นะครับเป็นไฟถามว่าไฟสว่างไม่สว่างนะสว่างเอาเรื่องนะจ๊ะถ้าฟิล์มฟิล์มปกติอยู่เนี่ยเออสว่างเอาเรื่องนะจ๊ะ นะครับก็พูดกันตรงนี้แหละนะแล้วก็ ลองมาใช้ใน เอส ซี พี ก็ดีถามว่าดีไม่ดี นะครับหลายๆเจ้าก็บางคนก็ใช้ตัวไหนดีถูกใจเขาก็จะแนะนำตัวนี้อย่างผมใช้ BlueTEC Boost ผมถูกใจ ผมก็ใช้ตัวนี้ผมลองมาหมดหมดทุกตัวแล้วล่ะครับเออหัวชงหัวเชื้อที่ว่าเจ๋งๆก็ลองซื้อมาใส่หมดแล้ว ก็ไม่ได้ถามว่ามันก็มันก็บางคนบอกว่ามันเปลืองเงินโดยใช่เหตุใช่ครับมันเปลืองเงินโดยใช่เหตุ จริงๆแต่ถ้าระหว่างใส่หัวเชื้อกับใส่ power diesel หรือ น้ำมันเกรดพรีเมียมเอาไหนดีกว่ากันผมว่าใส่เกรดพรีเมียมดีกว่า ผมพูดกันตรงนี้เลยนะเพราะว่าอัตราส่วนอะไรต่างๆเขาตวงมาหมดแล้วเขาคิดว่า เขามองแล้วว่าตัวเนี้ยมันเหมาะสมที่เขาจะทำออกมาขายแล้วนะครับก็พูดกันตรงนี้ดีกว่านะครับเอางี้นะครับสำหรับคนไหนที่ ชอบนะครับสไตล์แบบแบบผมก็สามารถซื้อมาทดลองใช้กันได้นะครับพิมพ์คำว่า BlueTEC Boost ละกันนะอัตราส่วนก็ใส่สี่ สี่ต่อหนึ่งก่อนสำหรับรถที่ใช้ครั้งแรกนะครับส่วนที่รถที่ใช้ไปแล้วมีอาการยังไงเขาบอกให้เติมทุกๆ สามพัน บาวครับผมเติมแม่มทุกถัง เออผมไม่ได้สนใจผมเติมแม่มทุกถัง ถังแรกสี่ สี่เท่าก่อนถังที่สองก็จะตามจำนวนลิตรอย่างผมเติมสามสิบผมเติมผมเติมสี่สิบลิตรผมก็ใส่สี่สิบมิลผมเติมห้าสิบผมก็ใส่ห้าสิบผมเติมหกสิบผมก็ใส่หกสิบ นะครับเติมใส่แม่มันทุกถังอ่ะ ทำไงก็ได้ขอให้รถวิ่งดีขอให้รถมีอัตราเร่งที่ดียอมหมดยอมให้มันได้ ได้มีข้อจำกัดของมัน นะครับเรายอมนะเบื่อ เหมือนกับกินอาหารเสริมเสริมไปเรื่อยๆเลยลูกไม่เป็นไรถ้าใช้ก็ติดถ้าใช้ติดก็ดีเพราะว่ารถเก๋งที่บ้านผมก็ลองนะไอจาริสที่ผมมีว่ะ ก็ไปลองก็โอ้โหวันนี้อัตราเร่งดีคันเร่งเบาขึ้นขับรถสบายขึ้นไม่มีนู่นนั่นนี่ ขับรถสบายจริงๆ แล้วก็มอไซค์ตอนนี้ก็ทดลองเอา Boost Tech Boost ใส่ลงไปแล้วนะครับกำลังรอดูผลว่าจะเป็นยังไงนะถามว่ามีผลข้างเคียงไหมก็ไม่มีผลข้างเคียง เพราะว่าตอนนี้อ่าเมื่อวันนี้ผมใส่ไปแค่ครึ่งฝา ตามจริงมันต้องใส่สี่เท่าของครึ่งฝานั่นแหละ เอาใส่ครึ่งก็ใส่ประมาณสักสองฝากำลังสวยสำหรับรถใหม่ๆ แต่กลัวคือมันไม่มีเวลาได้ไปเติมน้ำมันนะครับ ก็ ก็เลยอาใส่ครึ่งฝาไปก่อน แล้วก็ลองแบบวอร์มแล้วก็วิ่งดูปรากฏว่าเฮ้ยรถมันวิ่งดีขึ้นเว้ยวิ่งดีขึ้นในระดับที่แบบว่า คือมันดีกว่าของเดิมอ่ะคือของเดิมนี่แบบ เออมันก็มันก็ปื๊ดได้นะ แต่มันปื๊ดแบบไม่สุดอ่ะเออ แต่พอเราไปเช็คลงเช็คลมอะไรต่างๆ มันก็มีผลด้วยนะ ลมยางก็มีผลต่ออัตราเร่งเหมือนกันนะ ถ้าลมยางดีๆอัตราเร่งก็สวยพูดกันตรงนี้เลยนะครับเออเดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะนอนจอดจอดแบบงีบสักประมาณสิบห้านาทีนะครับยี่สิบสิบห้านาทีแล้วค่อยต่อ อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ เพราะว่ามันมันก็ตีหนึ่งแล้วอะเออผมออกมาบ้านมันก็ตั้งแต่สามทุ่มครึ่งกับสี่ทุ่มแล้วอะนะครับสามชั่วโมงก็อีกยี่สิบหกนาทีคุณก็ลองลบเวลาไปแล้วกันว่ามันควรจะเป็นเวลาเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าไหวก็คือยันอันนี้เลยห้องพักเลยนะครับ ก็จะได้นอนครั้งเดียวเลยไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครนะครับ เวลาขับรถกลับต่างจังหวัดทีก็บอกเลยครับ ผมก็เติมมาทุกถังนะ เติมมาทุกถังบางบางถังก็ขี้ลืมนะครับ ยกเว้นแต่แบบว่า เออเราไม่มีเวลาเติมนะครับ ก็ยังเติมน้ำมันเต็มถังเสร็จก็เข้าบ้านอย่างเงี้ยเข้าบ้านพักผ่อนนะครับ ก็หลังจากนั้นค่อยว่ากันนะอ่ะสรุปแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของการการเลือกใช้ปั๊มน้ำมันแล้วก็ส่วนผสมอื่นๆที่เราเอามาใช้ เอางี้ดีกว่าครับ ถ้าสำหรับผมอะผมใช้ Caltex บวกกับ Boost Tech Boost ซึ่งตอนนี้ผมลองอยู่แล้วก็เรารู้สึกได้ว่าเวลามันเร่งแซงอะไรต่างๆ มันมันมันกดได้ดีกว่าเดิมเยอะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ vacuum ผมก็พร้อม vacuum ผมอะก็เปลี่ยนเพิ่งเปลี่ยนไส้ไป แต่ถามว่าหลังจากพันโลขึ้นไปนะไส้นี่เละตุ้มเป๊ะครับบอกเลยต้องเปลี่ยนไส้ใหม่อีกแล้วนะครับพันกว่าโลเนี่ยเรียบรองไส้ไส้สีขาวๆอ่ะเละครับ ต้องเปลี่ยนนะ ต้องเปลี่ยนแล้ว คุณก็ต้องดูแลรักษามันให้ดีๆเพราะว่ารถของคุณมันอยู่กับคุณยาวนาน คุณอย่าคิดว่าคุณจะใช้แค่วันสองวันแล้วพรุ่งนี้ไม่ต้องซ่อมไม่ใช่ ต้องพยายามดูให้มันดี อันไหนที่ดูแล้วมันซ่อมเกินกำลังเราก็ไปหาช่างนะครับ หาช่างให้เขาจัดการให้ให้เขาดูแลให้จะดีที่สุดนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พูดแบบสั้นๆ ไม่สั้นหรอก สิบเจ็ด นาทีกว่านะครับ ก็ลองไปทดลองแล้วกัน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดี ทุกท่านก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ส่งให้เพื่อนๆที่บ้านดู ผมก็เป็นปากเสียงให้กับทุกท่านนะครับ ในการรับชมครั้งนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ